โอ้โหท่อมันดังอะเขาใส่ท่อสูงหรือเปล่า โอ้ ครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองช้างเพรียง ตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับอยู่ที่ร้านปอปลาพันไม้นะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาชมรถไถฟอร์ดครับ อยู่ทางด้านหลังผมนี่คือรถไถฟอร์ด จะเป็นรุ่นไหนรุ่นรุ่นไหนนะฮะ อะไรอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมกันก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะฮะไอ้คันนี้ยังไม่ถูกใจอยากจะได้คันใหม่อยากจะรอดูคลิปใหม่ๆคันใหม่ๆถ้าอยากดูก่อนใคร ขอความกรุณา กดกระดิ่ง เตือนด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่ว่าผมอัพคลิปลงมาปุ๊บ คลิปของผมจะไปเด้งที่โทรศัพท์ของท่านท่านจะได้กดเข้าไปดูจะได้ ตัดสินใจก่อนใครเพื่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ อันนี้เป็น ฟอร์ด หกพันหก นะครับ หกพันหก T ห้า นะครับ T ห้า เสื้อเรียบ หกพันหก T ห้า เสื้อเรียบ ก็ตามสภาพนะครับคันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้แจ้งราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันก่อนว่า รุ่นนี้เป็นลูกผสมหรือว่าเป็นแบบตัวเต็มนะ มาดู serial number กันก่อนไอ้ตรงนี้ก็เดี๋ยวใส่แว่นก่อนละมองไม่ค่อยเห็น ตาสายตาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นี่เป็น serial number ดี สี่ ดับเบิล เอ็น นะ ดี สี่ ดับเบิล เอ็น สี่ศูนย์สอง อันนี้เป็นเสื้อเกียร์นะครับเป็นเสื้อเกียร์ ส่วนเจ้า ฝา ฝาครอบตัวนี้ฝาครอบเกียร์ก็เป็น
ไฮฝาไฮ
ฝาเขาเรียกฝาไฮใช่ไหม
ครับฝาไฮครับ
ฝาไฮนะ ดี หก ดับเบิล เอ็น นะ แต่ตัวนี้โลไฮนะตัวนี้นะ
ไฮ
ฝาไฮ
ครับ
โอ้โหในสภาพดีอ่ะอันนี้ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ
ครับไม่มีรอยเชื่อม
ไม่มีรอยเชื่อมเลย แล้วก็หูว่าหูหูลาก หูลากนี่ คล้ายๆมีรอยเชื่อมนิดนึงใช่ป่ะ
นะครับ
อืมหูลากแล้ว อืม
หัวลากไม่มีนะ
ไม่มีนะ
ครับไม่มีครับ ฝั่งโน้นก็ไม่มีครับ
ตัวนี้ก็ไม่มีฮะ
ครับ
นี่เป็นผ่าน C นะ
ครับ
ผ่าน C ผ่านเจ็ด ผ่านเจ็ดผ่าน C สภาพยางก็ ห้าสิบห้าสิบนะครับแต่ก็สภาพนี้ก็โอ้มีแรงใช้หลายปีเลยเนาะ ก็มีการ นี่อ่าตอนนี้เป็น พวงมาลัย power นะครับ power ผมกี้ผมเห็นอีกคันหนึ่งไอ้เขาเรียกกันพวงมาลัยโรเตอร์ ดูไอ้คานหน้านะ คานหน้าไม่มีรอยเชื่อมนะครับ สภาพยางก็ ล้นนะฮะล้นล้นนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยแล้วครับ
<laughs> ไม่นิดหน่อยนะ
ไม่นิดหน่อยแล้ว
ล้นมากเลย
โล้นแล้วครับ
<laughs> ล้นเลย <laughs> อาจจะเปลี่ยนใหม่ได้นะครับเส้นไม่เท่าไหร่
ได้
เดิมๆมันเป็นรถ รถเดิมๆเลย อันนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับเช็คระบบเรียบร้อย หกพันหกเดี๋ยวดูไอดีก่อน ดูไอดีไอดีไอดีกลม หัวฉีดสูงนะฮะ
ครับ
ไอดีกลมหัวฉีดสูงปั๊มแบนคันเร่งใน อันลองลองสตาร์ทให้ดูหน่อย
ได้
นี่ พอสตาร์ทชุ่มเลย เร่งคันเร่งหน่อยเร่งคันเร่งหน่อยปึ๊ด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 หน่อย โอเคโอเคโอเค พนักงานขับรถขับให้ดูนะครับว่าให้วิ่งเร็วถอยหลังเร็วนะครับแล้วก็จะมาดันกองดินให้ดูดันต้นไม้ให้ดูว่าเกียร์เป็นอย่างไรนะ โอ้ท่อมันดังอ่ะเขาใส่ท่อสูตรหรือเปล่าท่อมันดังเลย เออ โอ้โหฟอร์ดเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยในข้อเรื่องของความเร็วนะ โอเค เดี๋ยวไปลองไปดูดันไปดู ไปดูดันมาดูกันดันฮะทุกคน คันนี้ครับฟอร์ดหกพันหก ราคาเปิดอยู่ที่สองแสนสามหมื่นห้าพันนะครับไม่มีเล่มนะครับโนเล่ม สองแสนสามหมื่นห้าพัน โอ้ เดี๋ยวลองดันต้นไม้ดูเลย หน้าร้อนไงฝุ่นเยอะ อ่าเดี๋ยวดันต้นไม้ ดันต้นไม้ทดลองเกียร์ดูเกียร์ ให้ดันต้นไม้ดูเกียร์นะครับว่าเกียร์มันหลุดไหม ดันดันฝั่งนี้ดันฝั่งนี้ ฝั่งนี้ป่ะ ดันฝั่งนี้ดี อ่าดันต้นนี้เลยเอาต้นต้นไหน อ่ะดันต้นนู้นนะครับ ต้นขี้เหล็กนี่แหละเอาประเดิมประลองกับต้นขี้เหล็กก่อนเลย โอ้โห นี่เกียร์อะไรนี่เกียร์หนึ่งใช่ไหม ไม่หลุดนะอ่าเอาเกียร์สองเกียร์สอง อ่าเกียร์ไม่หลุดนะครับอ่า เกียร์สามเกียร์สาม อ่าโอเคไม่หลุดฮะ เกียร์สี่ โอเคเกียร์ไม่หลุดนะครับอ่า โอเคโอเค